ป๊าดพี่น้อง อู้วิวหลักล้านมาก อู้อากาศเย็นมากครับ ขึ้นมาข้างบนนี่ ขึ้นมาทีไรก็สวยเหมือนเดิมครับตรงนี้ วิวหลักล้านมากเลย งามบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่นี่ เนี่ย อุ้ยลม ลม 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 เอาลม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  อีกสองวันก็มีงานแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับ ไม่รวมวันนี้นะครับนี่ อู้ บ้านลูกสาวนะครับนี่ บ่ค่อยได้อยู่แล้วลูกสาวก็ได้มีแต่ไปงาน เอาสู้ต่อไปครับ เพื่อ เอฟ ซี เพื่อแฟนเพลงนะครับ ยายแล้วก็ทำความสะอาดบ้านอย่างเดียวครับ วิวนี้โอเคมากเลย อันนี้มุมบน ลม เบิ่งไปซั่นละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่มัน ชาติที่แล้วก็อยู่แถวนี้ติหือ เนาะพี่น้อง Good morning อาบน้ำไป แต่คืนนี่พุทธเจ้านั่น ป๊าดพุ่นน่ะ พบ มนุษย์ต่างดาว อาบน้ำแล้วพี่ มาหากินข้าว <laughs> สวดกันกินแต่ข้าวเว้ย ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมา วันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานครับ ข้าวสวยสวยโอ้หนาวเย็นครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สวยกว่าเมื่อวานครับวันนี้ฝนตกด้วย ฝนตกแต่ว่าตกพอ แยะๆแยะๆนะพี่น้อง ตกพอเปียก ตกพออั่น ดินอั่นเปียกแต่ไม่ตกแรงครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อ เนี่ย ย่างเลาะอยู่นี่ก็งามงาม มีแต่หม้องงามๆพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อ พู้นน่ะเฮ็ดหยัง ปู่เลาเก็บหยังน้อ วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ โอ้ อากาศดีมากครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม